สวัสดีครับผม Nicotrin นะครับวันนี้คุณก็อยู่รายการนิโค Prank อี พี ที่ สี่นะครับไปเราจะไปแกล้งเพื่อนดูไป เอาไปป่วนไอ้ภูมิ ขึ้นรูปตรงนี้ ไป วันนี้ก็อยู่กับรายการ Vlog ปะวะ อี พี ที่หนึ่งนะวันนี้เราพาไปทัวร์สวนหมู่บ้านผมกัน
พาไปดู สวนหมู่บ้านผม
ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณสี่โมงนะครับแต่ว่า ผมเพิ่งเรียนเสร็จ
ไม่ใช่ไม่ใช่อันนั้นคลิปแรก
ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ สี่โมงเย็นนะครับผมเพิ่งเรียนเสร็จ
<laughs> ปกติหมู่บ้านผมจะมีคนมาวิ่งครับ
ปกติหมู่บ้านผมจะมีคนออกมาวิ่งนะ
เดี๋ยว เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย ยินเฮ้ยยิน เรียนไหนเนี่ยจับมือ
ไม่เจอนานเลย
ได้ที่ได้สายปัญญาปะ
นะ
สายปัญญาติดปะ
ยังไม่ติด
โอเคไว้เจอกัน วิ่งไม่ทันหรอ
A few moments later.
อันยองเซโยเลยครับผมอยู่ที่โอป้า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  ป้าป้า เหนื่อยครับตอนนี้แม่งร้อนร้อนเกินครับทุกคน
บ้านที่ภูมิอยู่ไหนเนี่ย
ฮะ
บ้านที่ภูมิอยู่ไหน
อยู่ทางนู้นอ่ะ
แล้วมาทางนี้ทำไมเนี่ย
แป๊บนึงดิ ตอนนี้เราก็กำลังเดินมาที่สวนหมู่บ้านผมนะฮะเดินมาที่สนามบอล
สนามบอลของหมู่บ้านนะครับ
นะครับ อันนี้ก็เป็นสนามบอลที่ ผมเอามาซ้อมบอล
ที่ที่ผม ใช้ฝึกซ้อมฟุตบอล
แล้วก็เขาเอาโกไปทิ้งแล้ว
ตอนนี้โดนเขาโกไปทิ้งนะครับ
โอเคปะ แกล้งตัวเองอ่ะไอ้ ที่มันจะรบกวนไอ้ภูมิวะกลัวมันด่าวะ ไอ้ภูมิถ้าดูคลิปนี้อยู่ก็ขอโทษด้วยนะ เราเราจะไปเรียกมันออกมาจากบ้านแล้วก็ถามว่าเล่น Valorant เปล่า <laughs> ถ้ามันไม่อยู่บ้านนี่จบเลยนะเว้ยแต่มันต้องอยู่เดี๋ยวมันโควิดนะเว้ยใครมันจะออกจากบ้านมา กูไม่ใช่แกล้งมันเลยแกล้งตัวเองอะโคตรปัญญาอ่อนเลย นี่เราก็ถึงบ้านภูมิแล้วนะฮะ แล้วก็เรียกภูมิแล้วก็ถามว่าเล่น Valorant ไหมภูมิภูมิ ภูมิ ภูมิ
ยีนมาอีกแล้วครับทุกคน
ยีนแม่งมาหายแล้ว
ยีนมาอีกแล้ว
กลับเร็วไหมเนี่ยหอม
กับพรุ่งนี้
เอานอนนี่เหรอ
เหมือน
ใช่ใช่ใช่นอนบ้านเราได้นะ
<laughs> เหมือนไม่อยู่บ้านเลยวะ ไอ้ภูมิมันไม่อยู่บ้านนะแผนเราเฟลอะแล้วกูเดินมาตั้งไกลมันไม่อยู่บ้าน นะครับวันนี้คุณก็อยู่กับ วันนี้คุณก็อยู่กับ เออเจ็ดขวบแล้วนะเว้ยคุณเจ็ดขวบแล้ว
ขึ้นขึ้นขึ้นอยากขึ้นยัง
ขึ้นมาดิ เนี่ยกี่ขวบกันแล้ววะเล่น โอ้ เด็กแม่งงงอ่ะพวกกูทำวะ พูดดังไปวะ <laughs> นี่ที่เด็ด
ไปไหนอีกเนี่ย
ที่เด็ด ไอหอมไม่เอามันพัง
มาสัมภาษณ์น้องกันดีกว่า
สวัสดีครับ
มาถ่ายคลิป ยีนมาอีก
มา
ยีนมา
เฮ้ยหัวหน้าแก๊งเด็ก
ทุกคน อ๋อรู้จักเขาด้วยเหรอรู้จักเขาปะเขาชื่ออะไรเขาชื่ออะไร
พี่ยีนคอยขี่มอเตอร์ไซค์แล้วก็แกล้งเด็ก
เขาหล่อไหมคนนี้กับคนนี้คนไหนหล่อกันคนนี้กับคนนี้คนไหนหล่อกัน เออ เด็กยังรู้อ่ะ
ตามไม่ถึงนี่ป่ะแล้วใครหลอกกันนี่กับนี่เสื้อม่วงกับเสื้อชมพู
เสื้อม่วงนี่
น่าจะชี้กับคนอื่น
เออ ร้อน ไปเดินเล่นกัน ทำไมไม่ใส่แมส
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวครับเดี๋ยวครับให้เขาใส่มือไปเลย
ใส่กันเลยใส่กันเลย เอาเสื้อขึ้นมาปิดหน้า ใจเย็นออกกำลังกายครับ
แย่ แย่ไปเลย
ขออภัยครับ
ตรงนี้
อืม
ใช่ปกคลิปละ
ถ่ายแล้วก็ถ่ายวิดีโอไง
ถ่ายลงยูทูบกันเหรอ
ใช่ครับน้องชายฮะ
ช่องอะไรดีกว่า
Nicotrin Nicotrin ชื่ออะไรนะช่องอะไรนะ
ช่อง วาย เจ Channel
ช่องอะไรอ่ะ
ว าย เจ Channel
ของใครของใคร
สวัสดีครับผมและยินดีต้อนรับสู่ วาย เจ Channel
ของใครของใคร วาย เจ Channel
ก็ของคนไทย
มันพังเหรอบ๊ายบาย เฮ้ยบ๊ายบาย
อ๋อ เต้นหาย เดี๋ยวไม่บอกตากล้องเลย อ้าวอะไรเนี่ย ผมเริ่มเหนื่อยกับเขาแล้วครับผมจะไม่ตามถ่ายเขาแล้วครับทุกคน เขาเดินมั่วซั่วหมดเลยครับ เขาเดินไปไหนก็ไม่รู้ครับเนี่ย ผมเหนื่อยกับเขามากผมจะไม่ตามเขาแล้ว ฮะ ทำไม
กูเล่นซ่อนแอบบ่อยมากเลยเว้ย กูจะนั่งอยู่ตรงเนี้ย เนี่ย
อืม
นั่งอย่างเนี้ยเว้ย แต่ก่อนมันเปิดได้กูจะเข้าไปแอบตรงเนี้ย ก็ไม่มีใครเจอกูเลยนะเว้ย ไปไหนกันดีวะ อันนี้มันเปลี่ยนรายการแล้วไม่ใช่นิโคแพงอะไรเป็น Walk Forward อี พี ที่สี่นะฮะ เข้าบ้านเนี่ย ไอ้ภูมิมันไม่อยู่บ้านอ่ะ ตกปลาตกปลา เฮ้ยมันมีปลาตัวใหญ่ด้วยเหรอวะกูเพิ่งรู้ ไม่ได้เลยไปทำร้ายนะไม่เป็นการทำร้ายสัตว์ ปิดคลิปปิดคลิป ตอนนี้ผม Nicotrin ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับไม่ไหวแล้วสวัสดีครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไหนวะถ่าย
ถ่ายแล้วถ่ายแล้ว
ทุกคนครับผมตัดคลิปอยู่เมื่อกี้ผมถ่ายคลิปเขาบอกว่า ว าย เจ Channel ต้องช่วยโลกไว้ ว าย เจ Channel เหี้ยขึ้นให้น้องด้วย พอแล้ว กูอาย ไอ้เหี้ย